สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมากางเต็นท์ที่ สระบุรีนะครับ ชื่อว่าเพลินธารนะครับ เพลินธารลานแคมปิ้งนะครับ สระบุรีมวกเหล็ก ก็ แล้วก็จุดที่ผมเลือกกางนะครับ เป็นจุดที่ใกล้กับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่นู่นเลยครับข้างหลัง นะห้องน้ำดีมากครับทุกคนสะอาด ลานเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ หกเดือนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะครับ ของเขาก็จะเป็นชั้นชั้นลงนะครับ เดินมาดูตรงนี้นะ ด้านล่างนั้นก็สามารถกางได้นะครับ ติดกับน้ำนะครับน้ำน้ำมีทุกปีนะครับ น้ำมีทุกเดือน นะ ขวามือนั้นก็กางได้นะครับ ด้านหน้าผมนั้นก็จะเป็นจุดให้ลงไปเล่นน้ำได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่เราเลือกกางตรงนี้นะครับเพราะว่ามีต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะครับรถจอดในนี้ได้เลย นะ กลางวันใครไม่อยากอยู่ในเต็นท์นะครับก็สามารถไปนั่ง หลบแดดที่ใต้ต้นไม้ได้นะ นะ บริเวณนี้ก็จะห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะ สั่งของเบอร์นี้ได้นะ เดี๋ยวพาไปดู จุดลงเล่นน้ำกันนะครับ ก่อนจะไปลงเล่นน้ำนะครับผม เดินผ่านห้องน้ำเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมพาแวะไปดูห้องน้ำสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ วิวด้านหลังนะเป็นภูเขา นะ ไปดูห้องน้ำกันครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชาย สะอาด นะ ตรงนี้เป็นที่สำหรับล้างชามนะครับล้างจานล้างชาม ห้องน้ำ นี่ครับ ฝั่งขวานี่ก็จะไว้อาบน้ำนะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ น้ำแรงนะครับผมอาบมาแล้วนะ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ น้ำแรงมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สุขานะ ชักโครกสะอาดนะมีทิชชู่ให้ไม่ขาดนะ ฝั่งขวาผมนี่ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ข้างในก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เดินเข้าไปรีวิวให้นะครับ ก็จะแบ่งขวาเป็นห้องอาบน้ำ ซ้ายเป็นสุขาเหมือนกัน นะ ก็มีอ่างอาบน้ำเหมือนกัน ไม่ใช่แล้วมีอ่างล้างหน้าเหมือนกัน นะดูทรงแล้วทรงเดียวกันเลย นะ ตรงนี้ก็สามารถจอด camper van ได้ ไม่ใช่ครับ camper car ครับพูดผิด โอเคนะครับ camp car ตรงนี้มีให้ สองจุดเลยนะ แล้วก็ตรงที่ผมจอดตรงนั้นก็เป็นที่จอด camp car เหมือนกันนะ อากาศเย็นสบายครับผม ไม่ร้อนเลย นะ โซนข้างในเขากำลังทำทำ เพิ่มนะครับตรงไปทางนู้น นะ ตรงนี้เป็นเต็นท์สำหรับให้เช่านะครับเห็น เต็นท์ไหมครับทุกคนตรงนี้ เต็นท์นั้นจะเป็นเต็นท์ให้เช่านะครับ แล้วก็
ไม่แพงเต็นท์เช่าไม่แพง
นู่นครับ ข้างหน้า ข้างหน้านู่นก็เป็นเต็นท์ให้เช่าเหมือนกันนะครับของทางลาน ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ ลงไปเล่นน้ำนะครับ ไป
ทางลงไปน้ำตก
นี่ครับซ้ายมือนี่เป็นเต็นท์ให้เช่านะครับ ราคาก็สอบถามกับทางร้านดูนะครับ สวยงามครับอุโมงค์ไม้ไผ่ เต็นท์เขามีโต๊ะให้นั่งข้างหน้าด้วยนะครับสวยงาม เป็นหน้าน้ำตกแบบนี้เลย ก็ฝั่งนู้นนะ สวยงาม ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นที่พักของอีกที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นน้ำตก น้ำยาวไปนู่นเลยครับ น้ำเขียวสีเขียวเลยนะเขียวมรกตเลย น่าเล่นมาก นี่เป็นน้ำตกครับ งาม จะพาเดินลงไปดูตรงนี้นะครับ โอ้ น้ำสีเขียวเห็นปลาแล้ว เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดู อ่าเห็นตัวปลาครับ น้ำเขียวเห็นตัวปลา นี่ นี่ก็เป็นน้ำตก สวยงามนะ สำหรับตรงนี้เป็นโซนบ้านพักนะครับทุกคน นี่ บ้านพัก นะครับ เดินขึ้นมาดูได้ ชุบชุบ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ สอบถามราคากับทางร้านดูนะครับ ผมให้ดูเท่านี้นะครับ อืม ก็จะเป็น คาเฟ่นะครับ โซนคาเฟ่ ปึ๊บ โซนคาเฟ่ โซนคาเฟ่ ตกแต่งได้สวยมากนะครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูปสวยทุกจุดเลย ถ่ายรูปสวยทุกจุด ตรงนี้สามารถลงไป ดูน้ำได้นะ นี่ มุมถ่ายรูปของเขาเยอะมาก นะ อืม
เมียเมมเต็มเฉยเลยรถไป
นี่นะครับ สามารถสั่ง อาหารมานั่งทานริม น้ำนี้ได้นะครับริมน้ำตก น้ำตกนี้ด้วย นะ จุดถ่ายรูปสวยทุกจุดเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมภายในตัวคาเฟ่ของเขานะ ขึ้นไปดูบนตัวคาเฟ่กันนะครับ นี่ นะ สามารถนั่งถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ได้นะ นี่ คาเฟ่เขาสวยจริงๆครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้พัก ที่พักของเขานะครับทางเข้าอยู่อยู่ตรงนี้ นะ ชื่อ เมื่อกี้ผมสั่ง อา อาหารไปแล้วนะครับ นี่ สั่งเอาไว้ โซนห้องแอร์ด้านใน ผมก็ได้สั่งเค้กกับไอศครีมไปแล้วนะครับ